รักกันตอนที่ยังมีลมหายใจ มีคำสั่งครั้งนี้ดังที่ปอง น้ำตานองเนืองหน้าตาสดใส ได้กลับบ้านการนี้ดีต่อใจ ฝากกลอนไว้ให้คิดถึงคะนึงกัน ก่อนลาจากฝากคำรำพันถึง ติดตราตรึงตรงนี้มีสุขสันต์ เพื่อนหญิงชายทายทักรู้จักกัน จนผูกพันฉันเพื่อนเชิญกันมา วันนี้ต้องลาแล้วขอแจวก่อน กลับนครครานี้ดีสุดหนา ขอเรียงความนามชื่อรับมือมา สุขหรรษาลาเพื่อนไม่เลือนลาง หนึ่งผอ.สุดสวยรวยเสน่ห์ ใช่จะเททิ้งไปให้ใจมาง จำต้องไปเรียนรู้ปรับลู่ทาง เพื่อสรรสร้างเส้นสายขยายตน สองพี่ศักดิ์รักเมียเฮียใจมาก บ่อยครั้งฝากเวรอยู่รู้เหตุผล คอยช่วยเหลือเกื้อกูลประยูรคน ขอสุขผลดลบันดาลสำราญใจ คนที่สามนามสมภพเคารพรัก เห็นประจักษ์จำตาหน้าสดใส อารักขาส่องสอดความปลอดภัย ขอพรให้ไกลทุกข์สุขยืนยง คนที่สี่พี่แหม่มเนมฝรั่ง นั่งอีกฝั่งหลังชายทีดีประสงค์ รองผอ.รอตำแหน่งแท่งมั่นคง ขอพรส่งเสริมสร้างทางเจริญ คนที่ห้าน่ารักคอยทักทาย เรียกผมชายน้องเดียวตัวเขียวเผิน พี่หญิงแอ้แลชม้อยอ่อนช้อยเกิน ลุกย่างเดินเหินหงทรงนางงาม คนที่หกตกกระจายใครก็รู้ ชนประตูโต๊ะตู้หูดับถาม กลับวงขาดมีดบาดมือมือถือหายจนต้องตาม อีกหลายความเล่าไม่ขัดอัศมา สวยที่เจ็ดเด็ดดวงบ่วงพิลาส เธอประหลาดหลากลุกสนุกหรรษา ลุกแม่บ้านงานพรีเมียมเธอเตรียมมา รัตยายอดหญิงสุดจริงใจ แปดพี่เปิ้ลเดินสับมาขับกล่อม บทเพลงพร้อมพี่ร้องน้องดีดให้ ทั้งเพลงรักอกหักเศร้าปวดร้าวใจ ทั้งเพลงเก่าเพลงใหม่ใจสั่งมา กล่อมบทเพลงแพ้ใจในตอนเที่ยง ฟังสำเนียงเสียงเสน่ห์เท่หนักหนา อยากได้ยินว่ารักกันร้องกันมา เพื่อนหลบตาปิดหูไม่รู้ทำไม สวยที่เก้าขาวชัดขัดสีผม งามน่าชมภิรมย์พราวสาวทันสมัย เดรสอิสลามงามทุกชุดสุดกว่าใคร พี่ซันไงงามเลิศในปัตตภี ขอลำดับจับแทรกไม่แตกต่าง อีกหนึ่งนางนวลนงพยงศรี นามอิจจ๋าหาหมอสูตินรี สู้ๆนะครับพี่อย่าหยุดยั้งเหมือนดังคลื่นทะเล นั่นน้องเมเท่เบอร์สิบกระซิบบอก สวยใช่หยอกลุคไฮโซโก้กิ๊บเก๋ สวยทุกที่ทุกองศาป่านาเล พริ้งเสน่ห์เมผัดฉาลาลาลอย งามสิบเอ็ดเสร็จไข่ดำจำเลยรัก เทิดประจักษ์รักผัวกลัวเหงาหงอย ยามไกลผัวที่รักมักเลื่อนลอย คุณแม่จอยน้อยคำกล่าวขอเล่าความ กดเบอร์โทรส่งแฟกซ์ไปหาดใหญ่ อัยการชื่ออะไรไหนใครถาม ชื่อปรีชาฉัตรกฤษใครคิดนาม จอยช่วยตามให้ทีมีรางวัล สาวสิบสองน้องหนูนาแปดห้าคืน รถมีดปืนคืนพรมพัดลมขัน ตรวจสอบซ้ำสำนวนริบสิบร้อยพัน มีบางวันขอด่วนสำนวนความ สิบสามคลองโซนหน้าสุดขวานั่ง เปี่ยมพลังลั่นกลับกระชับคำถาม ตรงประเด็นเด่นชัดซัดงามงาม พี่แนนนามเสาวลักษณ์ประจักษ์ตา สิบสี่นายชายกฤษอีกมิตรหนึ่ง คอยช่วยเหลือฉุดดึงพึงปรึกษา คอยชี้แนะแนวทางสร้างปัญญา ถึงเวลาต้องลาเลื่อนหนาเพื่อนเอ่ย งามสิบห้าฟ้าสวยรวยเศรษฐี สาวคนดีมีคนรอขอเฉลย ชื่อบินได้สยายปีกหลีกกันเอ่ย เรียกคุ้นเคยเอ่ยยิ้มพิมพ์ฟ้องทัน นามพี่นกกนกวรรณฉันช้าไป โทรมาใหม่ไม่ได้ห้องร้องอาสัน สิบแปดนาทีที่แล้วแห้วไม่ทัน โอ้สวรรค์ไม่เห็นดูกูเสียใจ สิบหกหนุ่มชุ่มกมลคนเชียงใหม่ ท็อปนั่นไงใครก็รู้ดูสดใส ขออำนวยด้วยกลอนเป็นพรชัย ให้สมหวังดั่งใจในต้องการ ห้องข้างบนห้าสาวพราวเสน่ห์ พี่มัดเท่พี่พาสวยช่วยประสาน ส่วนพี่เอจัดเวรเกณฑ์ประมาณ เรื่องเงินทองตรวจทานงานสามเธอ พี่อ้อมพี่ดาวสาวสวยอำนวยทรัพย์ ตรวจตรานับรับจ่ายได้เสมอ ขาดสิ่งใดให้ไปหาได้จากเธอ พร้อมเสมอจัดให้ตามต้องการ นิติกรกองหน้าห้าขุนพล สวยสี่คนหนึ่งหล่อขอขับขาน มีน้องแป้งพิษพราวสาวแพ่งงาน พี่ชาติสารงานฟ้องกองคดี ส่วนพี่จิ๊กคุมอุทธรณ์ป้อนศาลสูง ดึงลากจูงแจกแจงความตามวิถี พี่ลัดดารับสำนวนกระบวนวิธี ตรวจถ้วนถี่คดีส่งลงปกนำ ส่วนพี่กุ้งเกี่ยวกับการงานไม่ฟ้อง ตรวจตราตรองกลองวลีไม่มีขำ ตรวจถูกผิดพยัญชนะแต่ละคำ รวบรวมนำเสนอนายได้ลายเซ็น พี่เอฟหญิงพี่ชายบอยคอยขับรถ ไปได้หมดจรดแดนแม้นแสนเข็ญ ทั้งงานเช้างานเที่ยงเลี่ยงถึงเย็น ต่างได้เห็นเป็นเช่นนั้นทุกวันมา คนสุดท้ายเห็นได้อยู่ท้ายครัว เช้าสลัวงัวเงียป้าเรียกหา ปัดกวาดถูเช็ดล้างรุ่งสางมา ต้องเรียกหาป้าน้องของใครๆ ก่อนจากกันวันรุ่งพรุ่งนี้ผ่าน ขออย่าลืมวันวานการสดใส ก่อนจะจากฝากยิ้มพิมพ์ลงใจ พบกันใหม่ I miss you ทุกผู้นาม